Like this. Everyone from the right hand side, put your hand, please.
เย้ ยกมือยกมือเด็กๆยกมือค่ะ
Standing by your hand. Okay, are you ready? One, two, three. Let's go.
ไป
จีชิว ยกมือขึ้นมาครับ แล้วก็ say hi.
ฮัลโหล
เออไปเกาะขอบกระจกส่งรอยยิ้มให้
ถูกต้องแล้ว
วันนี้โลมาขาวมากเลยฮะข้างล่างข้างบน
ขาว ขาวเยอะเลย
โลมา
เอาเหรอ
หน้าท้องโลมานี่ขาวมาก
โอ้เป็นมัดๆเลยใช่พูดถึงความสามารถของ6ซูเปอร์สตาร์พี่เป้ค่ะมีไหมคะวันนี้
วันนี้เขามีความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ชุดแรกเลย จะมาในชุดที่มีชื่อว่า
Water Skip Show
Water Skate Show
Yes
ก็คือให้โลมาสองตัวนั้นฝ่าเท้าคุณวริศรอบบ่อเลย
จ้ะ Why
Help him now.
Why this one?
Oh, I think he dead.
โอ้ไปรังสิตไปรังสิตเลยไปรังสิตเลย
Oh, sorry, what is? Are you happy?
โอ้
ยิ้ม
ปูช่องปูช่อง
คุณช่องอ่ะ
ปูช่อง
Are you okay?
โอเค
Oh, okay. Everyone, please give a big clap.
วลิสค่ะ
Don't worry.
อ่ะ
I help you.
พี่เป้ช่วยหน่อยอ่ะหลอกโชว์มา
เอาเลย Alright? I help you. Okay, come on.
อ่ะ
Give the hand.
จูงมือ
Don't worry. That's right.
จูงมือมันสไลด์เป็นกบเลย
What?
บอกให้ดึงมือแทน
Hand or hand? แม่คู่ที่สอง
ไม่โชว์พี่เป้ไป
โชว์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 ถึงปีนี้จะพลาด
จ้าใช่ไหมนวดหน่อย
ยังมีอีกใช่ไหม
ยังมีอีก
ไปดูเลยดีกว่าครับคู่ที่สองเหมือนกับเราขับเจ็ตสกี
จ้า อุ้ยจริงเหรอ
เคยไหม
อุ้ยเคยแต่ปั่นจักรยาน
ครับ
ว้าว
ไป Oh, I forget to tell you,
Yes.
today we have superhero in the world. Pam pam, Iron Man.
Yes. That's amazing.
Oh, you look at that.
Wow, he can dive more than 7 meters deep.
ดำดิ่งลงไปลึก7 เมตรครึ่งแล้วก็ไต่ตัวขึ้นมาในชุดที่มีชื่อว่า
จ้ะ
Rocket Show 1 2 3 ว่าไงครับ
เป็นไงคะ
อย่าไปน้อยใจเลยไอ้ทิศ
อ่า
มาครับว่าไงฮะ ขออีกเที่ยวหนึ่งใครอยากชมปรบมือ
ว้าว
One more time.
รอบนี้ถือว่าเป็นรอบพิเศษสุดมอบให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะ
Yes, okay.
มา
Everyone, standing by your mobile phone and camera, okay? ดำดิ่งลงไปครับ นี่คือ Rocket Show ครั้งที่สอง one two three.
Here
ซูเรียบราโว
โอ้โห
เก่งมากค่ะ
เป็นอะไรที่สุดยอดฮะ
จริงๆ พี่เป๊กขาต้องบอกก่อนว่าแต่ละชุดแต่ละ action ฝึกได้ยากมากๆ กว่าจะรวบรวมกันในโชว์หนึ่งโชว์ค่ะ
ครับผม
นะ
Well, เอาล่ะ everyone, if you want to take a photo with the dolphin, put your hand.
Hand please.
Who want to take a photo with the dolphin? Okay, hand down. Stand by your mobile phone and come here. One,
ไปแล้ว
three,
โอ๊ยงูเห่า
one, two, three. ปรบมือต้อนรับหน่อย
사랑해요
안녕하세요
จะเต็ม
อันอีแว
วอไอนี่
ยาลูมูริวิว
อันนี้อะไร
I love you ไง
อ๋อ นึกว่า
Yes. เมื่อก่อน사랑해요
사랑해요 อะไรนี้เป็นยังไง
เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นบ้านเรา
เป็นไง
เหา
เหามีเหาโอ๊ะไม่ใช่
เอาละครับ ท่านไหนที่อยากจะถ่ายรูปกับโลมานะฮะบรรดาซุปเปอร์สตาร์ของเรา
จ้ะ
จบโชว์แล้วอย่าเพิ่งรีบไปไหน รอสักครู่เดียว
ถูกต้องแล้วค่ะ จบการแสดงเดี๋ยวให้ถ่ายรูปกับน้องโลมากันได้ค่ะ
มาเอ้ย
โอ๊ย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 
ตอนนี้น้ำหนักตัวประมาณ 500 กิโลกรัมถ้าโตเต็มวัยเกือบ
จ้ะ
700 นะฮะเกือบ 700 กิโล
ถูกต้องแล้วค่ะพี่เต้ค่ะ
และทั้งหมดเป็นตัวแทนครับ เขามีอะไรมาฝากท่านผู้